สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ
สวัสดีแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะ
เพราะว่า
ค่ะวันนี้นะคะน้องก็กับเพื่อนๆนะคะ เราก็มาปิกนิกกันข้างข้างนอกนะคะ
ห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเหมือนเขาบีบให้เรา
ด้านหลังนี้ก็เป็นทะเลนะคะ เพื่อนๆค่ะ
ไม่รู้แล้วไฟไม่มีด้วยนะตัดตัดหมดเออไฟไม่มีแล้วเขาก็เอาเครื่องตัดไฟมา
มีส้มตำด้วยนะคะ วันนี้มีอาหารใต้ด้วย มีแกงไตปลา
ตามค่ะส้มตำค่ะจากบุรีรัมย์ค่ะ
ส้มตำ
วันนี้มีส้มตำส้มตำทุกวันอะ
Hallå!
ฮัลโหล
Jag är på Youtube!
สวัสดีค่ะ
Exakt. Är jag med? Hallå!
ไปเฮ็ดอัน TikTok เฮ็ดยูทูบไปเพื่อนเนี่ย
มีส้มต
แต่นี่ก็ FC กดติดตามก็ยังบอกว่าสมมติไม่เบียกคือคนไลค์หกไลค์มือใดว่างๆเบิ่งไงว่าตามว่าหกโพส
อันนี้แกงไตปลานะคะ ฝีมือคนใต้เลยนะคะ
ำคุณแม่มาจากเมืองใต้เลย
จากคุณแม่มาจากใต้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกด้วย แล้วก็มีแตงโมจากร้านแขกนะคะ
หนูไปอยู่ไอ้
อันนี้ก็คือส้มตำนะคะ ส้มตำไทยให้ให้ป้าออยนะคะพริกเม็ดหนึ่ง
เขาจะเรียกโค้งตรงนั้นเป็น
อันนี้พี่ก็นี่ค่ะ
ว้าเจ๊
แฟนหนูบอกว่า
แต่ไปถึงอัน
พริกซื้อได้เหรอพริกไม่ได้ขอ
นี่แหละแต่สตอสตอใต้
โอ้ย
อันนี้สตอจาก
โอ้ยขี่ตัวกันพักกระเฉด
ดำหมดแล้วเนี่ยตั้งสองเดือนกว่า
สตอแม่มาจากใต้นะคะ เนี่ย
มันไม่ค่อยมีนะ ตอนนี้มันไม่ใช่หน้าของมัน
ที่บ้านหนูกำลังกำลังติด
อุ๊ยผักกระเฉดแม่ก็มาจากบ้านเหรอคะเนี่ย
แม่
เฮ้ยผมด้วยบอกว่าเอ้ยพวกเธอไม่ได้กินหรอกอย่างนั้น
ย่อยเลยมันบ่เคลื่อนที่อยู่บ้านหนูเด้อันนี้นะ
ไอ้มันนั่น
มันเป็นน้อยพวกเนาะ
มันจะหน่อยโพดเด้อพี่น้องก็เลยเบิ่งบ่แสบว่าก็แสบคือเก่าล่ะค่ะ
เอาหนูเห็นพี่บางคนเพิ่นเฮ็ดไอ้แช่แข็งไว้ได้ยาย
เห็นบ่
จ้าเพิ่นซับแล้วเพิ่นแช่แข็งไว้ยามไหนเพิ่นก็มาละลายน้ำ
แสบบ่กินพี่น้องเอ้ยหุ่นแพงค่ะหุ่นแพงค่ะแพงแน่อันนี้ใส่ไหมเอาแสบบ่แสบก็ต้อง
อ่าบางเทียงอ่ะ
มันมีสตอหลายพัน
ใช่ไหม
อันนี้มันมันไม่เหม็น
อันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนชอบมด
จากกรุงเทพมาลงโดฮาโดฮาไปลงโน่น
นี่
สาม
สามเดือนแล้วเนี่ย
มันยังไม่ค่อยหน้ามันไม่ค่อย
แม่ว่า
Jag tror jag säkert att de har
ตุลา
แม่แม่แม่